ฮัลโหลสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคน มาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเบิ่ง วัดอีกแห่งหนึ่งพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่น เพิ่นลิงลายนะงามงาม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่นโบสถ์ แต่ว่าเพิ่นยังสร้างบ่แล้ว สาวครูสิพาไปเบิ่งน้ำตกโอ้มางามแรงอีหลีนี่พี่น้องอุทยานน้ำตก สวนน้ำตกป่าหิมพานต์ไป ไปเพิ่นสิ เอด้วยอันไม้เป็นตานั่งเป็นตานั่งพี่น้องมาเด้อ มาเบิ่งกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เล่นน้ำตก แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงามงามอืม ว้าว
เล่นกับต้นฟาง ดึงตัวเองออกมาจากต้นฟาง
พาพี่น้อง มาเบิ่งน้ำตกพี่น้องใช่นี่คือ ออกมาเขตนอก ชื่อวัดนะวัดคลองขวางนะพี่น้องเด้อกำแพงวัดก็ใหญ่ๆจังหน่อยสาวผู้สิพาไปเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ฟ้าสมน้อย นี่ อย่างงามเลยแหละ
รักเลย ได้ไหม
เพิ่นก็มาถ่ายรูปนี่พี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจสาวผู้สิพาเลาะเบิ่งไป โอ้เป็นตามานั่งแรงอีหลีว่ะ บ่รู้ได้บ่มี น้ำ แต่เพิ่นบ่ให้ลงเล่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่น เพิ่นไว้แล้วแหละ เพิ่นบอกไว้แล้วเบิ่งว่า สิพาเบิ่ง เพิ่นจัดโคตรเป็นตาแพงเลยว่ะ นี่ อู้อย่างงามเลย อ่าจ้ะ อ๋อเขาเจ้าก็พาลูก ลูกน้อยเขาเจ้ามาแต่มื้อนี้มันบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เด้พี่น้อง อืม บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็บ่หลายปานใดแต่ก็ แต่ก็พอดี พอดีแบบว่าสิว่าได้วะ พอดีแบบว่า ถ่ายรูปพอดีง่ายอืม เบิ่งแหน่พี่น้องบรรยากาศรอบๆโอ้ เห็นไก่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยสวนหย่อม
เดี๋ยวน้องตั้งตั้ง
อย่างงาม เบิ่งพี่น้อง อ่า อือหือ อือหือ อ่าเจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปเที่ยวไกลพี่น้องเอ้ยถ้าไผสิมาก็มาเด้อ นี่ ว้าวมีน้ำพุพร้อม มีหม้องเพิ่นนั่งกินเดินกีฬาแหน่ ตกมาใส่ พี่น้องแนมไปเห็นบ่กำแพงวัดอ่าตัวแบบอลังการ นี่น้ำตก ไหลมาสู่นี้ บ่ฮู้ว่ามีหยังให้เบิ่งสาวครูสิพาไปเลาะเบิ่ง สาวครูมักหม้องว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาวครูมักหม้องใดว่าติ ทางนะฮะเป็นเดินเป็นเดินกีฬา ไปฟัง แล้วก็มาฟังนี่ก็นั่งแบบว่า ชิลๆเพิ่นตกแต่งแบบสิว่าได้ว่า น้ำตก น้ำตกน้ำไหลโอ้ นี่ไง นั่ง แต่ว่าไม้เด้พี่น้องอันนี้ค่ะ ไม้กับหินผสมผสานกันแต่ว่าก็งาม อืม แล้วก็ ของแท้เด้อนี่เด้อ นี่ มีกก ใบบัวบกใบบัวบกก็มี คล้ายๆเฮ็ดเป็นสวนหย่อมแต่ว่างาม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 แรง นี่ เก็บภาพธรรมชาติ ที่มนุษย์สร้างขึ้น อา เลื่อยทอง อือฮึ เลื่อยทองพญา เลื่อยทองละยาแม่นโลดพี่น้อง กลับมาเพิ่นเฮ็ดแบบ อืม อุ๊ย มีหม้องนั่งเล่นพร้อมพี่น้อง <chuckles> หม้องหินหม้องนั่งเล่น อ๋อแต่ก่อนนี่น่าจะเป็นเดินเดินเดินกีฬา นี่ ทุกยำหญ้า อุ้ยงามงามพี่น้อง งามมะลิ แต่ว่าเด็กน้อยก็ ระวังแหน่ก็ดีโอ๊ย อาจ้ะ นี่ระวัดทำ อืม เย็นๆเลยพี่น้อง นี่เพิ่นก็เฮ็ดน้ำไหลลงมา เฮ็ดคล้ายๆถ้ำ นี่กำแพงความใหญ่พี่น้องเอ้ย สุดวัด ไป ถ้ากูสิออกไปเลาะทางนั้น ดอกไม้ แบบเย็นนะพี่น้องว่าง่ายๆกะ ต้นสานอันนี้บ่ฮู้ว่าฝั่งนี้เอิ้นว่าต้นหยัง งามๆบ้านชาวคูเอิ้นว่าต้นสานเด้อนี่ เอ้ ความจริงย่างเลาะได้ไปฮอดอันต้นนะพู้นละ เห็นบ่พี่น้อง ต้นอันที่ว่าสาวคูย่างย่างออกมา เฮ้ย สามารถอัน ไปหากันได้เบิดซุทาง ไปฮอดตอนนั้น งามเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาก็มา ต้นไม้เรียงรายหน่อยใหญ่หั้นนะ
นี่จะมาแล้วค่ะ
ไปสำหรับ
เดี๋ยวฉันจะให้ภาพนางแบบฉันดูก่อน
คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจได้หลายอุ๊ย มีต้นอันนี้พร้อมพี่น้อง ต้น
แล้วเหรอ
ทางไทยเอิ้นว่าต้นบุก แต่ฝั่งลาวเอิ้นว่า สาวครูบ่เคยกินแต่ในนาเห็น นี่เอามาอีกก็งามอยู่พี่น้องไป ลาไปก่อนเด้อเด้อ